สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาหาของกินนะคะ ที่งานลอยกระทงนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาลอย แต่เรามาหาของกินนะคะ ว่าของกินจะเยอะขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยว่าของกินแน่นมากๆ และคนก็แน่นมากๆนะคะ เราจะเบียดเข้าไปได้หรือไม่นะคะ ไปดูกันว่ามีของกินแปลกๆหรือเปล่า หรือมีของที่เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นวันที่ถล่มทลายมากๆเลยทางร้านค้าและผู้คนนะคะ ไปชมกันเลยนะจ๊ะ ว่ามีของกินที่น่ากินมากขนาดไหนไปเลยจ้า
เรามาเที่ยวลอยกระทงที่วัดเขาดินกันนะคะ
ไม่มีไมค์
ระวังรถ
มา มา มาหาของกินใช่ไหม
มาหาของกินค่ะ แต่ว่าเออไม่แน่ใจว่าคนมันเยอะกว่าของกินหรือเปล่าหรือของกินเยอะกว่าไม่รู้ไปตามไปดูกันนะคะ
บัวลอยไหม
นี้อันนี้ทำไมไม่เป็นลูก ฮะ
อ๋อนิ่มกับกรอบ
อ๋อ มีแบบนิ่มกับแบบกรอบ ปลาหมึกไง
หมึก ตอนแรกก็ว่าอะไร
ลงมาทอยเสร็จปุ๊บทำเดินเข้าไปถวายสังฆทานครับสังฆทานจะอยู่ในโดมนะฮะเล็กๆโฆษณานะฮะให้ท่านได้กลับบ้านฟรีวันนี้เปลี่ยนทุกปีครับ เปลี่ยนรูปแบบทุกปี แล้วแต่คณะกรรมการจัดงานนะฮะ
มียำลูกชิ้น
ถ้าไม่พกเงินสดสามารถสแกนได้
คนละเก้าเก้าอ่ะ
ออกด้านในครับหลวงปู่ปาเราของเราก็อยู่ในโดมนะครับ พื้นที่เราก็พอ ก็สวัสดีทุกที่ ล้วงไหนะครับของทางวัดก็จัดไว้ให้นะครับไม่รู้ว่าของตอนนี้หมดหรือยัง แล้วนะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่าน ที่จะมาร่วมด้วยที่ ถวายพระ นะครับทางด้านนะครับทำบุญด้วย เนาะเออ นะครับ กัน นี่เขาเรียกชาวเกาะไปไหนก็เดินกอดมือกัน ไม่งั้นเดี๋ยวหลงเอามาเลยพี่มานี่ใส่ตรงนี้นี่จ้า ขอบคุณมากเนาะสาธุพี่ขอรักกันมากๆเรียนหนังสือหนูลูกนะ นะขยันเรียนหนังสือฉลาดนะครับลายเพราะวันจะได้หายจากร้ายกลับกลายเป็นดีกันสวยๆนะครับนะทางด้านโน้นเนาะเป็นฟรีนะครับเป็นฟรีนะเออเอามาเลยนะครับนะมาทำบุญที่โรงศพเลยเพราะในโลกนี้ นะเราห้าบุญจะหนึ่งเพราะจิตถอยขึ้นเพราะ
ขายยังไงชุดละสี่สิบบาทสามขีดร้อยจ้ะ
ถอย เพราะวันถอยหายจากและก็ลูกที่ในท้อง นะครับเราเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับห้าสิบบาทมานั่งที่นั่นก็ได้จะมา ถวายผ้าไตรจีวร นะแล้วก็ฝากเท้าสักกาเทวราชให้ขึ้นนะครับไปถวายที่เจดีย์จุฬามณี บนสวงสวรรค์ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่าน นะเออเราให้การกับสัตว์นะครับเราก็ได้บุญได้กุศล ให้กับมนุษย์ที่ไม่มีศีลนะเราก็ได้บุญขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเราทำบุญให้กับผู้มีศีลนะครับเราจะได้บุญมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ เราจะดัดแปลงใส่ไส้ด้วย แก๊สแล้วก็มันหมู ร้อน แต่ไปโอท็อปใช่ไหม ค่ะ ร้านนา จากพี่โลกค่ะ แต่ว่าเป็นขนม
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันจ้า บ๊ายบาย